เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มนักเดินป่าสี่คน ที่ตัดสินใจค้างแรมในป่าลึก พวกเขากางเต็นท์ใกล้ๆ กับลำธารเล็กๆ ในคืนแรก ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี แต่ในคืนที่สอง ขณะที่ทุกคนกำลังหลับใหล เอก หนึ่งในกลุ่มก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเย็นเยือก เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องอยู่ เอกค่อยๆ ลืมตาขึ้นมา มองไปรอบๆ เต็นท์ แต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ เขาคิดว่าตัวเองคงคิดมากไป แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ดังมาจากนอกเต็นท์ เสียงนั้นเรียกชื่อเขาซ้ำๆ เอก เอก เอกตัวสั่นเทาด้วยความกลัว เขาพยายามปลุกเพื่อนๆ แต่ไม่มีใครตื่น เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่อง และเริ่มเข้าใกล้มาเรื่อยๆ เอกตัดสินใจรวบรวมความกล้า คว้าไฟฉาย และไปเปิดประตูเต็นท์ออกไป สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบทรุด เงามืดขนาดใหญ่ทาบทับอยู่เหนือเต็นท์ ราวกับกำลังรอคอยบางสิ่ง เอกรีบปิดประตูเต็นท์ และภาวนาให้รุ่งเช้ามาถึงเร็วๆ เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขารีบเดิน รีบเก็บสัมภาระ และรีบออกจากป่านั้นทันที ไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนอีกเลย จบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงครับ ชอบกันไหมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ